สวัสดีครับร้าน pro gamer ครับวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับธันวาคมนะครับก็อันนี้นะครับมีคลิปเดียวนะก็มีลูกค้าเข้ามา 4 รายเลยนะครับรายหนึ่งสั่งแผ่นเดียวนะครับก็ 1 2 3 4 นะครับราย ลูกค้าสั่งเกม ออเดอร์ละแผ่นนะของแต่ละรายนะครับ นะก็จะมีทั้งเพย์ 1เพย์ 2นะ ครับ ก็ลูกค้าวันนี้ก็ใช้โค้ด2คนไม่ใช้โค้ด2คนนะครับจ่ายค่าส่งนะ2คนนะก็อย่างที่ผมเฉลี่ยแล้วอัตราการใช้โค้ดของลูกค้าประมาณ 40% แหละ เอ้ยประมาณ 50% แหละครึ่งหนึ่งนะตอนเนี้ย นะแต่บางทีก็ บางวันก็ที่บอกมีลูกค้าไม่ใช้โค้ดสั่งเข้ามาอย่างเมื่อวานเนี้ยนะลูกค้าก็เจ้าประจำที่บอกสั่งเข้ามาแล้วก็ไม่ใช้โค้ดเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ ที่ลูกค้าเยอะๆก็มีลูกค้าที่ไม่ใช้โค้ดเข้ามาเนาะ ก็อยากให้ลูกค้าใช้โค้ดนะครับเพราะว่ามันลดค่าส่งไปอย่างน้อยก็ถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลค่าส่งมันจะขึ้น29บาทมันก็ลดไปส่งฟรีเหลือ0บาทก็คือประหยัดไปลดค่าใช้จ่ายลดค่าส่งมา29บาทเนี่ยนะ ยิ่งต่างจังหวัดแต่ยิ่งควรใช้เลยเพราะว่าต่างจังหวัดระบบ Shopee เขามันจะคิดค่าส่ง38บาท นะ ก็คือลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัด กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ4จังหวัดเนี้ยนะครับมันจะเป็นค่าส่งมันจะเป็น38นะแต่ถ้ากรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการเนี่ยจะถือว่าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะ4จังหวัดนี้จะ29บาทนะครับ นะ แต่29บาทนี่มันคือมันต้องซื้อแบบ น้อยๆนะ คือถ้ามันเยอะๆมันอาจจะเกินเลทนะครับเพราะว่า29บาทหรือ38บาทเนี่ยคือมันเป็นน้ำหนักที่ส่งได้ไม่เกิน1กิโลนะฮะคือถ้าซื้อเยอะๆนะน้ำหนักมันอาจจะเกิน1กิโลนะครับตามที่ผมตั้งไอ้น้ำหนักค่าไอ้แผ่นแต่ละเกมไว้อะนะครับซื้อเยอะๆบางทีมันเกิน1กิโลค่าส่งมันก็จะขยับไปเป็นเลท2กิโลนะ นะครับ อันนี้ ไอ้เกมกินเค้ก เนี่ยเกมกินเค้กไอ้ ภาคหนึ่งมันจะไม่มี ไอ้เกมพวกที่เนี่ยที่มันเป็นไอ้ตัวอย่างเงี้ย2ตัวเนี่ยไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มันจะเพิ่งมีในภาค2นะภาคหนึ่งมันจะไม่มี อ๋อแล้วก็เดี๋ยวผมอัปเดต งานผมนิดนึงนะ แสดงว่าผมแก้ปัญหาได้นะลูกค้าที่เคยที่สั่งวันก่อนที่สั่ง Harvest Moon ผมไปอ่ะนะคู่กับไอ้รถบรรทุกภาค2อ่ะนะครับแล้ว ลูกค้าบอกว่าคือซื้อจากร้าน Harvest Moon จากร้านอื่นมานะครับแล้วมันเล่นแล้วมันกระตุกแต่แผ่นอื่นที่เขามีเขาเล่นแล้วไม่เป็นนะแผ่นแท้ด้วยแผ่นแท้ไอ้ Formula อย่างเงี้ย แล้วก็ไอแผ่นปั๊มไอ Metal Gear Solid อย่างเงี้ยมันไม่เป็นแต่ไอแผ่น Harvest Moon ที่เขาซื้อมาจากร้านอื่นมันเป็นแผ่น write แล้วเขาบอกเล่นแล้วมันกระตุกแล้วก็รอโหลดนานนะครับนี่เขาก็เลยมาลองซื้อร้านผมไปนี่ปรากฏว่านี่เขาตอบมาแล้วนี่ได้รับของแล้วนี่ที่บอก Harvest Moon กับไอรถบรรทุก2นะครับนี่ได้รับของแล้วลองเล่นดูแล้วไม่สะดุดเลยนะครับไม่ต้องตะแคงเครื่องด้วยนะไอตะแคงเครื่องเนี่ยแสดงว่าเครื่องเขาก็หัวอ่านแย่อยู่นะแต่ได้แผ่นผมไปก็ยังเล่นได้ดีเลยนะครับนะเนี่ยอันนี้ยืนยัน นะครับเนี่ย นะยืนยันว่าแผ่นร้านผมเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมลองให้แล้วลื่นๆสะดุดไม่สะดุดไม่กระตุกอะไรเนี่ยโหลดได้ปกติเนี่ยนะครับถ้าลูกค้าเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมันก็จะเล่นได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับนะถ้าเอาไปแล้วมีปัญหาอย่างที่ผมบอกมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหัวอ่านหรือตัวหัวอ่านเครื่องแล้วแหละนะ ส่วนใหญ่ นะ เนี่ยมันก็โหลดได้ปกติเนี่ยตั้งชื่อตั้งอะไรมันก็ไม่ต้องรอโหลดนานนะครับ เนาะ ตามนี้เนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็ loading ปกตินะแผ่นนะครับ ก็ลูกค้ายืนยันมาให้เนาะ นะครับโอเคนะ อ๋ออันนี้ผมบอกไว้ ก่อนเลยนะคือพรุ่งนี้ผมมีธุระแต่เช้านะถ้าเกิดว่ามันมีการที่จะต้องตัดรอบพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูอาจจะทำเย็นนี้ก็ทำไม่ไหวเพราะว่าเย็นนี้ก็ผมก็วันนี้ก็ไปทำธุระแล้วก็กลับเย็นนะเย็นไม่ได้ทำ นะพรุ่งนี้ก็ไปแต่เช้าก็คือเหมือนกับพรุ่งนี้ต้องหยุดอะนะ อาจจะส่งตอนเย็นได้รอบหนึ่งไหมถ้างานน้อยส่งได้ นะถ้าหมายถึงว่าถ้าลูกค้าสั่งเข้ามาไม่เยอะพรุ่งนี้นะครับส่งรอบเย็นอาจจะได้แต่ถ้าสั่งมาเยอะๆต้องตัดรอบไปวันอังคารเลย นะครับส่งไม่ได้เลยนะ อันนี้บอกไว้ เผื่อใครติดตามร้านแล้วก็หาจังหวะสั่งของอะไรสั่งเกมอะไรเงี้ยเนาะ นะครับ ก็ลูกค้าใน Shopee มีอะไรไหมไม่มีอะไรละ ผมงงลูกค้ารายเนี้ยอย่างหนึ่งเขา คือเขาเนี่ยเขาเลือกเกมเลือกไว้แล้วนะใส่ตะกร้าอะไรไว้แล้วนะเนี่ยเขาอันนี้เขาถ่ายรูปแคปหน้าจอมานะถ่ายรูปของ ในหน้าจอของเขามาให้ดูเขาเลือกไว้ต้องหลายเกมนะเนี่ยร้านผมเนี่ย นะครับแล้วเขาก็มาถามก่อนว่า เล่นในเครื่อง Play 1ได้หมดใช่ไหมครับคือมันใช่อ่ะคือมันเป็นเกมของ Play 1หมดเลยนะครับ นะ ผมก็บอกเล่นได้หมดแต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวเครื่องลูกค้าด้วยที่ว่ามันเป็นระบบแปลงชิปมาแบบไหนแปลงชิป all zone มันก็จะเล่นได้ทุกแผ่นตามชื่อเลย all zone ก็คือเล่นได้ทุกโซน all ที่แปลว่าทั้งหมดนะโซนก็คือโซนแผ่นนะก็คือเล่นได้ทั้งหมดทุกโซนถ้าแปลงเครื่องมาระบบแบบนั้น แบบเครื่อง ที่ผมลองให้ดูอยู่เนี่ยมันเป็นเครื่อง all zone ก็คือสามารถเล่นแผ่น PS1 ได้ทุกโซนอย่างพูดอย่างเงี้ยเข้าใจนะครับแต่มันจะมีเครื่องอีกระบบหนึ่งคือมันเป็นเครื่องชิปแปลงระบบญี่ปุ่นนะตัวนั้นน่ะมันจะปลดล็อกเฉพาะแผ่นญี่ปุ่นแผ่นที่เป็นเกมญี่ปุ่นโซนญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเช่น2อันเนี้ยจะเข้าได้นะครับถ้าเป็น Harvest Moon ตัวเนี้ยมันเป็นแผ่นโซนอเมริกามันจะเข้าไม่ได้นะครับแล้ว Harvest Moon อันนี้ก็คือตัวเลือก All Zone ด้วยนะ ใช่ลูกค้ารายนี้ป่ะ <laughs> ที่สั่งมาที่ถามนี่ด้วย ผมไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ ถ้าเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ เนี่ยมันเป็น แล้วมันไม่ใช่ all zone เนี่ยมันจะไม่ใช่ all zone มันจะเล่นไม่ได้นะครับนะมันจะต้องวิธีแก้ไข ให้เครื่องญี่ปุ่นระบบไอ้ที่แปลงระบบมาญี่ปุ่นเนี่ยมันเล่นได้ก็คือ ผมต้องไปแก้ไฟล์ให้นะครับใช้วิธีแก้ไฟล์ไอ้ตัวแผ่นอเมริกาเนี่ยที่มันเล่นไม่ได้เนี่ยไปแก้ให้มัน แก้ให้เครื่องญี่ปุ่นมันปลดได้นะครับก็คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง นะครับก็คือเป็นเหมือนกับตัวเลือกอ่ะให้เลือกตามระบบเครื่องของลูกค้านะครับนะ ตัวเครื่องให้เลือกตามระบบเครื่องของลูกค้าอ่ะเข้าไอ้ไรเดอร์ก่อนมันภาษาไอ้นั่น ไอ้หมดแล้ววะ ไม่เคยลอง หมดแล้ววะ เสือเขี้ยวดาบเว้ย ไทเกอร์ เล่นสู้กับเสืออะไรไอ้นี่วะ ฮาซามิจังก้าจังเกอร์ จากัวอ๋อใช่ไหมฮาซามิจากัว ขากรรไกร เอ๊ะทำไม V3 มัน เพลงมันไม่มีหรือว่าไอ้โหมดสู้มันไม่มีอันนี้มันไม่มีเพลงวะ เดี๋ยวลองดูนะ เอ้ยต้องเลือกแบบไอ้นี่ดีกว่าสู้ อ้าวผมลอง อ้าวแล้วดันได้ไอ้ฮาซามิจังจากัวเลยนะ เนี่ยมีเพลง นะไอ้โหมดนี้มีเพลงเดี๋ยวเราผมลอง เลือกอีกทีหนึ่งก่อน โหมดนั้นมันโหมดซ้อมเหรอวะมันเป็นกดท่ามันเป็นโหมดกับโหมดงั้นก็โหมด training อ่ะ ลองดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ค้างคาว โคโมริ กามาโบล่าอะไรเนี่ย อันนี้ก็มีเพลงนะ เพลงก็ดังนะแต่แสดงว่าหน้าโหมดซ้อมมันไม่มีเพลง เดี๋ยวผมลองอีกทีนึงอ่ะเอาให้ชัวร์นะ พยายามเลือกตัวV3 อันเนี้ยเนี่ย ลองดู เดี๋ยวลองแถมอีกทีนึง <laughs> ลองหลายๆตัว มันเข้า stage แล้ว มีเพลงไหม นี่ก็มีเพลงมานะมีเพลง แสดงว่าที่ตะกี้มันไม่มีเพลงเพราะมันเป็นโหมด training นะ มันไม่มีเพลง อ๋อนี่ random เลยไม่เอา อันนี้ใครวะยังไม่ได้เลือก ซาลิกาน่า ซาลิกาน่า ตัวละแมงมุม อันนี้ก็มีเพลง อ่ะโอเคนะมันก็มีเพลงโหมดแสดงว่าที่มันไม่มีเพลงเพราะว่ามันไอ้นั่นน่ะมันเป็นโหมดซ้อมโหมด training mode มันเป็นด่านเงียบๆนะ ไปPS2 เนี่ยเขาเลือกเกมไว้ต้องเยอะเขาสั่งมาเกมเดียว <laughs> ผมก็งงนะเขาอุตส่าห์ถามเหมือนก็น่าจะลองก่อนมั้งนะที่ผมเขาถามบอกว่าไอมันเป็นไอเกมPS1ใช่ไหมผมก็ตอบอยู่นะว่าใช่ <laughs> แต่เขา แต่ผมบอกว่าใช่แต่มัน ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องลูกค้านะ ถ้าเป็นเครื่องลูกค้าระบบไอ้ญี่ปุ่นมันอาจจะมีปัญหาแล้ว ลูกค้าไม่ได้ถามเรื่องตัวเลือกไง นะ ตัวเลือกว่าไอ้ที่บอกออโซนกับชิปญี่ปุ่นมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยมันคืออะไรลูกค้าไม่ได้ถามมาแต่ผมก็ตอบไปอยู่นะบอกว่าถ้ามันเป็นเครื่องไอ้นี่อาจจะเล่นได้ไม่หมดนะ ลูกค้าเลยสั่งออโซนมาลองก่อนมั้ง ใช่ลูกค้ารายเดียวกันนะเนี่ยสั่งมาเกมเดียวแต่ผมเห็นเลือกไว้ซะเยอะแยะเลยมีเกมเลือกไว้เยอะแยะเลยนะเนี่ย เลือกไว้ต้องกี่เกมเนี่ย5เกมเนี่ย เนาะก็ตามนี้ก็วันนี้ก็มีเนี่ยมียืนยันลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยที่สั่ง Harvest Moon ไปครั้งก่อนนะก็บอกว่าแผ่นผมเล่นโอเคนะครับเนี่ย วันก่อนที่สั่งเนาะ เนี่ยเขาก็บอกเล่นได้แล้วไม่ต้องตะแคงเครื่องด้วยแสดงว่าไอตอนเล่น Harvest Moon นะลูกค้าต้องตะแคงเครื่องด้วยถึงจะติดเนาะ อ๋อต้องกดจอย PS2
テニスの王子様スマッシュヒット。
ในร้านมี Smash Hit ภาค1ด้วยนะครับภาค1ก็คืออยู่เพย์2เนี่ยแหละนะครับ นะมี Smash Hit 1ด้วยแล้วก็ Smash Hit 2มันมีต้องหลายภาคนะ เล่นแพร เล่น scenario ลองดู scenario มีให้เล่น3อันลองอันสุดท้ายดู
氷帝。
เฮเต scenario มันก็
しかし、都大会準々決勝、
เล่นตามเนื้อเรื่องอะเนาะ
ダークホースの不動明戦において不覚を取り、予期せぬ負けを喫した氷帝は、5位決定戦である聖ルドルフ戦で、ついに聖レニファーを購入する。
อันนี้ loading ไปด้วยแล้วมันก็มีเสียงคำอ่านในไอ้ตรงเนี้ย
そしてシングルス戦、芥川二郎の対戦相手は、
เสร็จแล้วมั้ง
青学の越前。
ขึ้นในนี่แหละ
あー、眠い。
จริงด้วย
ゆうた、
มัน loading ไปด้วยแล้วมันก็
頑張って。
มีเสียงให้คำอธิบายอ่านไปด้วยนะแต่พอเสร็จแล้วมันก็ตัดให้เราตัดได้
うるせえ。どうだ。
นะ
行くぜ。それ。
โอ้โหมันฉีกซะโอ้โห เอ้า อะไรวะเนี่ย
行くぜ。
40โลเหอะ
それ。
โอ้
爪が甘いんだよ。まだ諦めねえ。食らいついてやる。うりゃ。
เอ้า
見たか。
ทำไมมันเร็วจังวะ
それ。どりゃ。
แง่
よし。
ตีไปข้างหลัง
よし。
มันมี R1 ด้วยเหรอ แต่ R1 กดอะไรไม่ได้ R1 คู่กับ X โอ้ โอ้
決めるぜ。
โอ้
それ。
โอ้ ฉีกไปโน่นหมดเลย
返してみろよ。
เฮ้ยมันเก่งว่ะ โอ้โหฉีกเงี้ย เอ้ยบ้า
俺の名前を覚えさせて。
เสิร์ฟก็แพ้มันว่ะ <laughs> เฮ้ยเรานำอยู่3เกมนะ แต่นี่มันตามมา2เกมแล้ว เฮ้ยมีใช้ท่าด้วยอุ้ยดีนะบล็อกได้
行くぜ。それ。
เอ้าตีก่อน แล้วตวัดอีกทีนึงไม่ทัน ผมนึกว่ามันจะตีเร็วไม่ใช่เลย ตบอ่ะ หยอดไปเฮ้ยยังไงทัน เฮ้ยมันไปรับอีกแล้ว โอ้ยเร็วอีกแล้ว บ้า30 15เอ้าโอ้โห ไม่ทันเว้ยโอ้ย นะครับโอเคนะเทนนิสนี่นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับนะโอเคขอบคุณนะครับ